ไปไหนกันคะ ไปไหนกันคะ
เอาเป็นเป็นไร่องุ่นลูก
โอ้องุ่นเหรอลูก โอ้ พาน้องเดินไปดูองุ่นเหรอลูก ไหนดูซิตรงไหนอะลูก โอ้
ลูกมันยัง
อืมถึงไหม
ลูกอันอันนั้นเนาะ
ถึงไหมลูก
เราไปเอาลูกใหญ่ๆเราไปเอาลูก
ถึงไหม
ไม่คือ
ใหญ่
ไม่ถึง ทำไมไม่ถึงอะลูก
ไม่เอาลูกใจใหญ่
โอ้เดินเดิน
ไม่คือ
มันสูง เดินดูซิ โอ้ จูนี่น่ะ
ๆแม่มาแม่
อืม เออ คือมวนเห็นตัวเจ้านี่
ถ่ายรูปให้เขาหรือยัง
ถ่ายวิดีโออยู่
กลับไปไทย ไม่ถึงไม่ถึง
ถึงไหม
ไม่ถึง
ทำยังไงถึงจะถึงอะลูก เออเฮ็ดจังไหนจะถึงล่ะเนาะบางกันน่ะบางกันน่ะเฮ็ดจังไหนจะถึงเฮ็ดจังไหนเฮ็ดไหมเฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหน
ไม่ถึง
เฮ็ดจังไหนจะถึงเฮ็ดจังไหน
ถึงถึง
ทำยังไงถึงจะถึงทำยังไง กระโดดกระโดดถึงไหม
ถึงถึง
กระโดดที่ถึงไหม
ถึง
โอ้ยอย่าดึงน้องแรงน้องจะล้มน้องจะล้ม เห็นหรือยัง ดูสิ
เอฟ โยน
เดินมาเดินมาระวังลื่นนะ
จะมีหมังได้เยอะจัง เอ้ยอยากได้เยอะ ขึ้นก็ไม่ได้
ไม่ใช่องุ่นไรเม็ด
เต็ม วงหมดแล้ว
เดิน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 ดูเดินดู
เต็ม วง
โอ้ระวังระวังระวัง
เออ เออ
ไหนองุ่นเยอะไหมองุ่นเยอะไหม
ข้าม ข้าม อุ้ย ถูกทาง ตาขายาวๆไกล ห้าอย่าฟิต
อันนั้นอันนั้นก็ดำ
ครับ เออ
โอ้ย
อ่าทัศนศึกษานอกห้องเรียนค่ะ
เอ้ย เอ้ย
เรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะ
เกือบตก
มาสวนองุ่นใช่ไหมคะ
เกือบตก
ถึงไหมถึงถึงต้นองุ่นไหมลูก
เออก็ถึง
อย่าไปเด็ดของเขานะลูกนะ โดดกันนะโน่ถึงมาถึงมา
มาจุง
เฮ็ดจังไหนจะถึงหันมานี่
มาจุง
โดดกันนะโดดบ่ง่ายถึงมา
มา มาจุง
ไม่ถึง
มาจุง
ที่นี่นะ
บวก พ่อนั่นนะ
อ่ะนอนอ่ะ
ระวังลื่นนะระวังลื่นนะ
โนะ
ลองชิมดูสิ ลองชิมดูสิ
เออมือกับเพื่อนเพื่อนมาเนี้ย
พ่อหนูอยากลองชิมดู
อ่ะลองชิมดูเอาไปหาแม่พ่อเลือกไม่เป็นให้ป้าบุ๋มเลือกให้
กินซ้ำอ่ะอ่ะไม่กินก็ไม่กิน
ให้ป้าบุ๋มลองเลือกให้ดิป้าบุ๋มเลือกให้ดิ
ป้าบุ๋มอ่ะเอาลูกสวยๆเลย
อ่า
นี่ลองชิมลูกนี้ไหม มันจะเปรี้ยวไหม บอกป้าบุ๋มนะมันเปรี้ยวหรือเปล่า
ลองชิมดูนะ
ชิมก่อน บอกป้าบุ๋มที่เปรี้ยวไหม